วันนี้เรามาเปิด vlog ที่ร้านครัวหน้าบ้านนะคะ เป็นบุฟเฟ่ต์บุฟเฟ่ต์ข้าวแกง หกสิบเก้าบาทค่ะ อยู่ตอนถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนาะพี่เนาะ ทางนู้นไป ทางนู้นไปไหนนะ ทางนู้นไปเซ็นทรัลไปแจ้งวัฒนะ แล้วทางด้านหลังไปปากเกร็ดนะคะไปค่ะร้านอยู่นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ร้านครัวหน้าบ้าน บุฟเฟ่ต์ข้าวแกง หกสิบเก้า บาทค่ะ
เป็นขนมหวาน ขายขนมหวานก่อนเลยเฮ้ยขนมหวานน่ากิน มีอะไรเนี่ยเฉาก๊วยเหรอ เฉาก๊วยแล้วก็นั่นน่าจะเป็นวุ้นค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นแมงลัก กับข้าวเยอะมากเลยอ่ะ มีตั้งหลายอย่าง ก็ทำตลอดเวลาไหมเนี่ย นี่กับข้าวของเขานะคะ นี่นี้แล้วอาหารทอดอยู่ข้างบนตรงนี้ อันนี้เป็นไก่ทอด แล้วก็อันนี้อะไรยัดยัดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแป๊บนึงค่ะ อ่าแล้วมีไข่ดาวด้วย อันนี้มีไข่ดาว อันนี้อาหารทอดทอดหมูค่ะ
อันนี้ทอดมัน
แล้วก็ทอดมัน
อ่า
มะเขือ
มะเขือยาวทอด
เขือยาว
ซุปไก่ทอด
ชุบไข่
เจโป๊ผัดไข่
พวกผัดไข่
ผัดแหนม
ผัดหมี่
ผัดแหนมใส่ไข่ ผัดหน่อไม้ใส่ไก่ ผัดผักรวม ผัดบรอกโคลีผักรวมแล้วก็หมูทอด ปลาดุกผัดพริก ผัดกับเครื่องในไก่
เยอะเนาะ อันนี้เป็นน้ำพริกนะคะ น้ำพริกกะปิ และน้ำพริกปลาทู แล้วมีผัก ผักต้มผักสดผักลวก มีเยอะแยะเลยค่ะ น่ากินมาก หาไม่เจอ
ขอบพระคุณนะ
ครับ
เดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวไปรีวิวให้นะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นเป็นอะไรนะพี่ออส อันนี้แกงส้มเหรอคะ
อ่าต้มจับฉ่ายค่ะคุณ
ว้ายว้ายต้มจับฉ่ายวะอัน
อันนั้นเป็นต้มยำไก่บ้าน
ต้มยำไก่บ้านใช่ไหม
รอบเช้าจะหมด
อันนี้ใส่ถ้วยได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้ค่ะเฮีย
อ๋อต้มยำไก่บ้าน เกี๊ยวทอด ขนมจีน ขนมจีนอะไรเอ่ย ขออนุญาตดู อ๋อ ขนมจีนน้ำยาค่ะ อุ้ยน่ากินอ่ะ น้ำยา ตรงนี้เป็นน้ำ น้ำแดงน้ำเขียว แล้วไอ้ไอ้ไอ้นี่น้ำอะไรคะนี่ อันนี้น้ำ
ใบเตย
อ๋อ ใบเตยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า นี่รวมน้ำด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
กับข้าวประมาณสามสิบอย่าง
เกือบเท่าไหร่นะ
สามสิบกว่าอย่าง
อ๋อเหรอไหนลองนับเลย
นี่
สอง
สองสี่หกแปดสิบ
เออ
สอง แปดเก้า เขียว แล้วก็ขนมจีนสามสิบเอ็ด ขนมหวานสามซอง
สามสิบสองอย่าง ประมาณนั้น ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มีค่ะอุ้ยน่ากิน อ๋อเหรอคะโอเคก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูก็มีค่ะ ว้าว มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ เชิญมาชิมได้ ครัวหน้าบ้าน เดี๋ยวเราไปชิมนะคะว่า รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ ที่ไหนเนี่ย
ครัวร้านครัวหน้าบ้าน
ร้านครัวหน้าบ้าน ข้าวแกงบุฟเฟ่เท่าไหร่คะ
เรื่องเมืองหกหกหัวละหกสิบเก้า
หัวละหกสิบเก้าอันนี้ตัก <laughs> อันนี้ตักกี่อย่าง
อันนี้ผัดผัดปลาดุก
อันนี้เขาให้ตักแล้วราดข้าวไปเลยใช่ไหมพี่อาร์ต
เออราดราดข้าวไปเลย
ข้าวอะไรคะ ข้าวก็ตัก
ข้าวตักเอง
ข้าวตักเองเนาะ
แล้วแต่เราจะ
แล้วแต่เราเลยใช่ไหม
กินขนาดไหน น้ำพริกกะปิ
น้ำพริกกะปิกับอะไร
ผัก ผักลวก
โอ้ดูนี่นี่นี่ น้ำพริกกะปิแล้วผักลวก ผักต้มก็มี
อันนี้ อันนี้มันพริกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นั่นน้ำเป็ดน้ำพริกน้ำพริกปลาทูอ่ะ
เออสงสัย
อันเนี้ยนะใช่ไหม
เออน่า
ไอ้น้องตักดูที่น้ำพริกปลาทูข้างนึงพี่เอาข้างนึง
น่าจะใช่ น่าจะใช่น้ำพริก
อ่านี่น้ำพริกปลาทู
เอาไหม
ดูค่ะ แล้วก็มีผักด้วย
เอาไหมน้ำพริกปลาทู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องตักเองพี่ยศกินอะไรพี่ยศตักเลยค่ะ
ไม่
นี่อุ้ยเยอะค่ะ กินหมดไหมเนี่ยพี่ยศ
ไปลองไป พริกอร่อย
น้ำพริกอร่อยไหมพี่ยศ
พริกปลาทูกับน้ำพริกกะปิ
น้ำพริกปลาทูกับน้ำพริกกะปิ อุ้ยอุ้ย อันนี้ข้าวก็ตักเองนะคะข้าวเบลเลอร์เลยหม้อเบลเลอร์เลยหม้อใหญ่มาก ข้าว แต่เราไม่กินข้าวเยอะ พี่เขาบอกว่าไอ้เนี่ยแบบแหนมแหนม
แหนมแหนม
แหนมอะแต่ว่า
ใส่ไข่
เออเราก็เอาอย่างละนิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยเราไม่กินเยอะเราจะได้กินหลายอย่าง
แล้วกัน
แล้วก็อันนี้อะไรนะ
ลาบ
ลาบลาบหมูเหรอ
น้ำตกลาบแล้วน้ำตกเลยนะ
ไก่ที่ว่าไม่ใช่หมูเออไก่
ผัก
กินผักหน่อย
บรอกโคลีกับไอ้สลัด
แล้วก็แครอท อันนี้ก็กินทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วก็เอานี้เอานี้ข้างมัน ใส่นี่ด้วย เอาทอดมันหน่อยนึง
มีไข่ข้างในอันนี้หมูทอด
นี่อะไรคะ หมูหรือไก่
หมู อุ้ยไก่ไม่หมูไก่
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้จะเอา เฮ้ยนี่ก็น่ากินเนาะ
อืมเรียบร้อยแล้ว
เรียกไปแล้วเหรอ
อืม
อุ้ยอันนี้อันนี้ อันนี้เป็นอะไรนะคะ
ต้มข่า
ต้มข่าไก่ อย่างละนิดก่อน <laughs> อุ้ยอันนี้
แต่ตัวปลาชิ ปลาทูปลาปลาทูได้เลย
ปลาทู
มีแต่ตัวปลาทู
มันก็น่ากินนะใส่เป็นปลาทูเนี่ยรู้สึก น่ากินมาก พอก่อนค่ะแค่นี้
พอได้ไหม
<laughs> เยอะนะหลายอย่าง เอาแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากินก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาเติมได้ นะคะที่เราตักมาเราไม่ได้ตักเยอะ
นี่กับไข่
บุฟเฟ่ ร้านครัวหน้าบ้าน อันนี้เราตักมาแล้วหกสิบเก้าบาท เดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ชิมก่อนเดี๋ยวขอชิมเขาบอกว่าไอ้แหนมแหนมไอ้นี่อร่อย
แหนมผัดไข่
สายบัว อืม อืม สายบัวอร่อย โอ้ยเรื่องสายบัวอร่อย อันนี้เป็นแหนมผัดไข่ อืม ก็ก็ทั่วๆไปนะคะอันนี้อะไรนะไก่ทอด อืม กรอบ ไก่ทอดอร่อย โอ้ยแต่สายบัวอร่อยติดใจสายบัวเดี๋ยวไปตักสายบัวใหม่ <laughs> ถ้าทอดนะคะไข่ดาว อันนี้เป็นไข่ดาวแล้วก็อันนี้เป็น ไข่เจียวใส่ผัก แล้วก็ อะไรนะ กุนเชียง <laughs> เรียกไม่ถูก หมูยอ ไก่ทอดอาจจะได้ยินเสียงรถนะคะเพราะว่ามันอยู่ติดถนน
เขาเติมอาหารตลอดนะคะ
อันนี้ก็เพิ่งเจียวมาใหม่ไข่เจียวใส่ผัก อืม แล้วทำดีนะพี่อ้อยอันเนี้ยไข่เจียวเนี่ยอร่อย อร่อย แล้วนี่เป็น กุนเชียงเดี๋ยวลอง กุนเชียง อืม อืมคุณยังก็ดีพี่อาร์ต อันนี้หมูยอ หมูยอค่ะ สรุปแล้ว อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะ ช่อง Sister Journey สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวกินก่อนนะ ขอกินก่อน <laughs> อืมอืมไข่เจียวผักอร่อย
คลิปยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าเรากินหลายอย่าง ไปกินต่อค่ะ ยังไม่จบ ยังไม่หยุด
ก็ตักมัสมั่นเลย ดูไก่เขา โอ้ไก่ใหญ่นะเนี่ยเนาะไก่เขาชิ้นใหญ่นะ เออไก่เขาชิ้นใหญ่มากเลยอ่ะไม่ใช่ไก่ชิ้นน้อยๆนะน่ากินอ่ะเดี๋ยวเราจะกินค่ะ นี่นี่เราไปตักอันนี้มาเพิ่มไอ้มัสมั่น ชิมนะ อืมมัสมั่นอร่อยมาก อืมอร่อยจริง รสชาติหวานนิดๆค่ะ อร่อยมัสมั่นอร่อย อืม แล้วก็เราไปตักน้ำพริกมาด้วย น้ำพริกน้ำพริกปลาทูสองอย่างนี้อร่อยกุนเชียงกับมัสมั่นเราก็เลยไปตักเพิ่มมาโน่นพี่ออส จะไปเอาอะไรวะอ๋อเติมน้ำ อืมอร่อยอ่ะ เราตักขนมจีนไปกินนะ อันนี้ดูเป็นน้ำยา เราไม่ตักเยอะนะเพราะว่าเรากินข้าวไปเยอะแล้วเรากินไม่ไหว <laughs> นี่เราจะลองชิมเฉยๆ ดูความลูกชิ้นลอยนะคะ น่ากินอ่ะเดี๋ยวไปชิมก่อนเราก็เอาเกี๊ยวไปด้วย <laughs> ใส่ใส่จานขนมจีนเลย เกี๊ยวทอด นี่ค่ะ เกี๊ยวทอดกับขนมจีน เราลองจิ้มชิมขนมจีนนี่เราไปตักขนมจีนมานะขนมจีนน้ำยาแล้วก็เอาเกี๊ยวทอดมาด้วยเห็นไหมคะ ชิมนะ อืม อืมขนมจีนเขาก็อร่อย น้ำยาเขาอร่อย เนื้อนะก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องเยอะนะคะ
ครับผม
เออพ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 อ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวกินไม่หมดโดนปรับเอ็นดูพ่อค้า ขนมจีนก็อร่อยค่ะ เอออร่อยหมดทุกอย่างเลย
รับจัดเลี้ยงด้วยนะครับ
นี่เรา อ้าวเหรอคะ
ครับผม
อ๋อ
บุฟเฟ่ต์โต๊ะจีนรับหมด
อันนี้เปิดเปิด เอาเหรอคะมีนามบัตรไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวหรือหรือว่าเอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรอะไรคะเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ค่ะ
ห้าสามหก
ห้าสามหกศูนย์แปดหนึ่งห้าสามหก
ห้าห้าสี่หกครับ
ห้าห้าสี่หก
ครับผมคุณหนิง
อ๋อ ร้าน ร้านครัวหน้าบ้านอะไรนะคุณหนิงอะคะอ่าเขารับจัดเลี้ยงด้วยนะสั่งเลยใช่ไหมคะโอเคนี่อันนี้นี่นี่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ครับผม ครับผมทุกอย่างครับ
โอ้ยน่ากินทุกอย่าง ท้องจะแตก อ่า เราจะรีวิวก๋วยเตี๋ยวเมื่อกี้เราขนมจีนไปแล้วใช่ไหมคะเราก็ก๋วยเตี๋ยวแต่ว่าเราบอกว่าเอานิดเดียวเดี๋ยวกินไม่หมด เราไม่ปรุงนะ ไม่ปรุงอะไรเลย วันนี้มีลูกชิ้นกับเนื้อชิ้นเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อืม อืมกินแบบไม่ปรุงก็อร่อยนะอืมอร่อยอร่อยอะไรมาขนมจีน อืมขนมจีน อ่ะมีเกี๊ยวด้วย โอ้คำเบ้อเร่อเลย
อร่อยอร่อย
ฮะ อร่อยไหม <laughs> ถูกใจเลยใช่ป่ะโอ้ <laughs> แล้วมาตักขนมหวาน อันนี้อะไรคะ
ไม่ร้อนเอ้ยอะไรวะทับทิม
อุ้ย เออทับทิมกรอบมาใหม่ ขนมหวานเขาก็โอเคอยู่นะเนี่ยมีหลายอย่าง อ่าไหนมาดูสิคะขอดูหน่อย เอาอะไรโอ้มีกะทิเอาดี อืมน่ากินอ่ะ
นี่กะทินมมั้ง
อืม กะทิ มาดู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  อย่าพึ่ง
ไปดูกัน
เราไปตักอะไรมา
ขนมหวาน
ขนมหวานอีกแล้ว <laughs> อ่าชิมเราชิมขนมหวาน
หวานเนี่ย
ฮะ
หวานมาก
หวานมากเหรอ พี่ราดไปเยอะเลย
เดี๋ยว
กินของหวานเสร็จแล้วก็เอ้ยกินของคาวเสร็จแล้วก็กินของหวาน อันนี้เป็นอะไรนะพี่ยอดทับทิมกรอบเนาะใช่ไหมคะ
อืม
ทับทิมกรอบกับ เฉาก๊วย อ่าเดี๋ยวเราจะชิมนะคะ ของคาวเสร็จแล้วก็กินของหวาน เป็นทับทิมกรอบ เห็นไหม ทับทิมกรอบ อืม อืม อร่อยดี <laughs> คุ้มมากเลยค่ะหกสิบเก้าบาท วันนี้เรากินทั้งก๋วยเตี๋ยว กินข้าวแกง กินของจีน กินขนมหวาน มีน้ำพริกด้วย คุ้มมากค่ะหกสิบเก้าบาท ร้านครัวหน้าบ้าน บุฟเฟ่ต์ข้าวแกงหกสิบเก้าบาทนะคะ ไปผ่านมาแถวถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ดนะ มาได้นะคะ อืม อาหารเขาเติมเรื่อยๆเลยนะคะ